นะฮะมุกน้องมุกนะครับ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม โอ้โห pop dance ตรงตัวเลยครับ pop dance เข้าใจไหมครับ
เซ็กซี่
โอ้ต้องอย่างนั้นเลย
โอ้โห อีกแล้ว
รู้สึกจะมาทางนี้นะฮะ
ตลอด
ใช่เขาจะมาทางนั้นซะแล้ว
แต่ ออก dance ก็จะเป็นป๊อปอาจจะแบบว่าเหมือนเกาหลีหน่อยๆด้วยมีกลิ่นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย อิสระอิสระเลย
ของผม มีเต้นป่ะครับ
มี move เป็นของเป็นถังเป็น movement ไม่แต่ไม่ได้เต้นกระจายแบบ movement อะไรเงี้ย
โอเคครับ
เขาเป็นเพลงเพราะเป็นอารมณ์ดี
ครับผม จะเนื้อ
ก็ของน้องมุกก็ประมาณนี้
ของน้องถือว่าเนื้อเยอะป่ะวะพี่
นะ dance dance อะ dance dance ซิงอันนี้ก็น่าจะเต้นเยอะเหมือนกันนะ
วาย
เตรียมไว้เพราะนั้นเสียงของมุกนะต้องหาย วันนี้ทำการบ้านแค่ฟังเคยได้ยินใช่ไหมเพลงนี้มันไม่ได้ยาก
เคยได้ยินไหม
ไม่ยากก็แค่จำเนื้อให้ได้ก่อนเมโลดี้ให้แน่นซะก่อนเพราะนั้นอย่าใช้เสียงเธอยังหยุดใช้เสียงได้ถึงวันพรุ่งนี้
เพลงนี้พี่ดี้เป็นคนเขียนเนื้อนะ พี่โอมเป็นคนแต่งทำนอง
นั่นน่ะเธอได้ปรมาจารย์เลยอะ พวกเธอนี่โชคดีจริงๆเลยนะ
มาก
โอ้